มินิคอนเสิร์ตของสามหนุ่มเมื่อคืนสนุกมากๆเลยค่ะแม่ๆ 6 มิถุนายน 2567 งานบวชของน้องซันวงศธรนะคะ วันนี้ก็เอานาคเข้าโบสถ์แล้วนะคะ ก็จะเป็นพระซันแล้วนะคะ หลังจากที่เอานาคเข้าโบสถ์ช่วงแรกของคอนเสิร์ตนะคะสามหนุ่มก็ทยอยกันขึ้นค่ะ ร้องคนละ3เพลงนะคะ หลังจากนั้นก็ ร้องหมู่ค่ะ ร้องทั้ง3คนนะคะ น่ารักมากๆ แม่ๆไปชมความน่ารักของสามหนุ่มกันเลยนะคะ สามคนน่ารักมากๆ แม่แม่ FC แฟนคลับอยากชมคลิปเต็มๆนะคะ เมื่อคืนเขามีไลฟ์สดค่ะ ที่ Facebook น้องลีโอไมค์หมดหนี้แล้วก็ Facebook น้าปลานิพาประดิษฐ์คำนะคะ ไปชมความน่ารักของสามหนุ่มกันได้เลยค่ะ